ใครที่มีปัญหาผิวไหม้คล้ำเสียดำแดดดำกรรมพันธุ์ผิวแห้งกร้านน้ำเหลืองไม่ดีเป็นสิวที่หลังเป็นสิวที่หน้าอกเพชรแนะนำตัวนี้เลยค่ะ AHA White Body Serum เป็นเซรั่มเนื้อเข้มข้นนะคะ เราจะใช้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้น มีสารสกัดจากธรรมชาติถึง 7 ชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น glycolic acid lactic acid มะเขือเทศ เกรปฟรุตฟักทอง bilberry แล้วก็รากชะเอม วิธีการใช้เราจะใช้เพียวๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะผสมโลชั่นก็ได้ แต่ย้ำเลยค่ะว่าให้ใช้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้น สามารถทาได้ทุกส่วนในร่างกายเลยนะคะ โดยเฉพาะจุดไหนที่ดำด้านเนี่ยก็ให้เราเน้นจุดนั้นไปได้เลยค่ะ เขาจะช่วยลดรอยแตกลายปรับสีผิวของเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้น ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าเผยผิวใหม่ที่เนียนนุ่มน่าสัมผัส บอกเลยนะคะว่ากลิ่นเนี่ยหอมติดผิวมากๆเลยค่ะ เวลาจับไปนี่ผิวจะเนียนจะนุ่มเหมือนผิวเด็กเลย ใครที่มีปัญหาผิวนะคะ ใช้ตัวไหนมาก็ไม่เห็นผลสักที เพชรแนะนำตัวนี้เลยค่ะ AHA White Body Serum ของ Nature Plus ค่ะ